Thank you. มันหยืยอ่ะ มันหยืยจริงนะ มันดูสวยก็สวยแต่ว่าก็หยืยอ่ะ สตาร์บัคสาขาแรกของโลกค่ะ Made in Thailand <laughs> บาย ไม่เคยได้ยินเสียงฟ้าร้องแบบนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ Miners Landing นะคะ Pier ห้าสิบเจ็ด เราวันนี้แผนของเราที่เราจะมากันที่นี่ก็เพื่อที่จะมาขึ้น Ferris wheel หรือว่าชิงช้าสวรรค์ อันนี้กันนั่นเอง ไปดูนะคะว่าวันนี้ที่คนเยอะๆ อากาศดีๆที่ Seattle เราถือว่าเราโชคดีมากเลยนะเอ่อวันนี้จะมีคนเยอะแค่ไหน ไปดูกัน งงกับแถว Are you guys in line by any chance? อันนี้ตั๋วสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ใบละ สิบสี่ เหรียญ ของเด็กนะคะ youth หรือเยาวชนอยู่ที่ เก้า Two tickets for the Great Wheel, please.
Two for the wheel, thirty-two oh nine.
ได้แล้วชะดิง สนนราคา สามสิบสองจุดศูนย์เก้า ค่ะ แต่เราไปรอเขาบอกว่าเมื่อกี้ได้ยินที่เขาคุยกับเจ้าหน้าที่บอกว่าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีถึงจะได้ขึ้นกัน ถือว่าไม่แย่นะ ชิว How do I do this? Oh, okay. Thank you. Hi. Thank you. ได้แล้ว เร็วมากเลย นั่งฝั่งไหนดีคะ โอ้ยหมดที่เราพอดี เออนึกถึงตอนไปหนองปิงไหม
ฮะ
เอาไปหนองปิง
ช้อปปิ้งเหรออ๋อใช่ใช่
ที่ฮ่องกงอ่ะ
All right. You guys are going around four times. In case of emergency, pressing the red button right above.
โอเค Thank you. อ๋อ <laughs> ฮิฮิฮิ
เจ๋งอ่ะมันมีเฟอร์รี่มาพอดี
โอ้ยเขาบอกว่าเฟอร์รี่ที่ Seattle เนี่ยเป็นระบบที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ
จริงเหรอ
ครับ อันนี้เราต้องรอ อ๋อ ยังไม่ใช่หมดที่เราค่ะยังมีอีก แต่ว่า
อ๋อแต่หมายถึงว่าเราได้นั่งสองคนเลยไง
ใช่ แต่มันเจ๋งที่ว่าเฮ้ยเรานั่งสองคน แล้วก็ข้างๆนี่เป็นอควาเรียม อควาเรียมภาษาไทย อควาเรียมภาษาอังกฤษออกเสียงแบบนี้นะคะ อควาเรียม Seattle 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 นะคนไทยพูดแบบนี้ใช่ไหมแต่ฝรั่งเรียกว่า Seattle คนอเมริกันนะคะ
เดียว
เนื่องจากว่ามันเป็น S E A เป็น A เป็นเป็นสระใช่ไหมแล้วก็ T สองตัวแล้วต่อด้วย L E Seattle อย่างนี้นะคะ ไม่เออไม่โทษด้วยนะ Seattle โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น กลัวความสูงเลย
เป็นท่าเรือเนาะที่ซีแอตเทิลก็
โอ้ยพี่กล้วย มันสวยแต่มันกลัว
หืม
มันจะหล่นไหม
เดี๋ยวครับเรามาดูคุณหญิงป๊อตกันต่อเลยครับ
เฮ้ย
โอ้โหสวยมากเลยอ่ะ
เฮ้ ย
หายป๊อตแล้วนะครับ
กับ หายปลอดแล้วค่ะเพราะหนึ่งผ่านหนึ่งรอบผ่านไปก็รู้สึกดีขึ้น เฮ้ยแต่มันเร็วมากเลยนะ
หืม
เร็วมากเลยนะ
แบบสี่รอบเร็วมากเลยฮะ
พี่กล้วยมาสลับกันดีกว่า เราอยากไปฝั่งนั้นบ้าง
อ้าวเหรอ
เราพี่กล้วยต้องสลับกัน ข้ามไปนั่งฝั่งนู้นบ้างได้ใช่ไหม
ข้ามไปข้าม
มันให้ความรู้สึกที่ต่างกันเนาะระหว่างข้างบนกับข้างล่างอะไรเงี้ย แล้วก็
ใช่
คือทุกอย่างความปลอดภัยดูดีมาก รู้รู้สึกโอเคมาก
อืม
แต่ฉันก็ยังขาสั่น
นี่ครับข้างหลังก็จะเป็นวิวแล้วโอ้โหหญิงสวยมากอะอลังการ
ขอบคุณที่ชม
ไม่วิว
โอ้ยเห็น Space Needle ด้วยพี่กล้วย
ใช่ใช่ตรงนี้เป็นเป็นมิโดเป็นมิโดคืออะไรเป็นมิโดคืออะไร
Space Needle คือเป็น observatory ก็คือเป็นแบบที่สามารถจะขึ้นไปดูวิวชมวิวได้ค่ะ จริงๆมันเป็นแบบไอคอนเลยเป็นแลนเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของที่ซีแอตเทิลแต่เขาบอกว่า ถ้าไม่อากาศไม่ดีจริงๆ ไม่ควรจะขึ้น เพราะว่าไม่งั้นก็จะได้วิวงั้นๆ เฮ้ย เฮ้ย อย่างเงี้ยเรา
นี่มีแขว่งเล็กน้อยนะครับเพราะว่าลมพัดนะครับ
เฮ้ย
คุณหญิงก็ กลับมา
เกลียดคนที่ชอบหัวเราะเวลาที่คนเหมือนมีความทุกข์อะเข้าใจปะ
ทำไมฮะคนอื่นมีความทุกข์ไม่ใช่เหรอ
เออมีความทุกข์อะแล้วแบบแกว่งทำไม <laughs> ไม่ต้องไปเล่นแล้วค่ะเครื่องเครื่องเล่นที่ดิสนีย์ลงดิสนีย์แลนด์อะไรเงี้ยไม่ต้อง เกือบลืมไปแล้วว่าเราต้องมาสิ่งที่เรียกว่า gum wall กันนะคะ gum wall คืออะไรคือชื่อตรงตรงตามตามชื่อเลยหมากฝรั่งและกำแพงกำแพงที่มีหมากฝรั่งเต็มไปเยอะไปเยอะมากๆไปดูกันเห็นแล้วแบบว่าตกใจในปริมาณ มันหยืยอ่ะมันหยืยจริงนะมันดูสวยก็สวยแต่ก็หยืยอ่ะ ลองคิดว่ามันต้องผ่านกี่คน คน มาแล้วกี่คน อันนี้ยังไม่ค่อยหนาแน่นอ่ะเคยเห็นในรูปที่มันแบบติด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 กันไปหมดเลยอ่ะ มันก็เป็นประติมากรรมที่คนสร้างกันด้วยการเอาหมากฝรั่งหลายๆสีมาปะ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 หมากฝรั่งที่เคี้ยวแล้วนะมันก็หยุยดีแต่มันก็แบบเอ้ยก็ Amazing ไปอีกแบบหนึ่งอ่ะ แล้วบางอันก็จะมีเออเนี่ยทำเป็นเส้นๆอย่างเงี้ย ทำเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยก็ดูอาร์ตอ่ะดูดิ
จะบอกว่าแม่ง มันยังมีกลิ่นหมากฝรั่งอยู่เลย
ใช่ไหม อันนี้ยังไม่พีคสุดอันนู้นอันนู้นพีคกว่า อันนั้นคือพีคสุดอ่ะ <laughs> ไม่มีพื้นที่ว่างเลยอ่ะ อันนี้คือพีคจริงอ่ะติดแล้วติดอีกติดซ้ำกันแล้วเมื่อกี้ผู้ชายคนนี้ มีผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะเขากำลังแบบพยายามจะ ใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้กำลังติดติดเหมือนกัน เราหาพื้นเดิมเจอยากมากอะตรงนี้แบบด้วยความที่ตรงนี้ยังพอเห็นพื้นใช่ปะไอ้ตรงนี้นี่คือแบบไม่รู้กี่ชั้น <laughs> ก็แบบได้ยินฝรั่งก็พูดหลายๆคนนะอะไรแบบนะแล้วก็บอกว่านู่นนี่แต่แบบจนกระทั่งอีแย่จนกระทั่ง Amazing อะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ข้างหลังกำลังเคี้ยวกันแล้วก็จะมาปะ เขาถ่ายแฟชั่นโชว์เหรอ
โอเคอันนี้มันคือ
สตาร์บัคสาขาแรกของโลกค่ะ
รู้ได้ไงว่าเป็นสาขาแรก
Original Starbucks เพราะว่าดูในอินเทอร์เน็ตมาแล้วก็ <laughs> เนี่ยค่ะ เห็นป้ายแบบเป็นโลโก้แบบเก่าอยู่เลย ตั้งแต่เป็นนางเงือกเปลือยอกเห็นหน้าอกชัดเจน <laughs> แล้วก็ยังเป็นการเรียกคาปูชิโน่คาเฟ่ลาเต้เอสเปรสโซ่เฮ้ย
เห็นแล้วรู้สึกว่าไม่น่าซื้อที่มาเมื่อกี้มา
เฮ้ย รู้สึกว่าอยากได้อันนี้ด้วยเลยอ่ะ
ก็ซื้อดิสองอัน
Made in Thailand <laughs> คือที่หัวเราะเนี่ยก็คือทั้งดีใจและก็ภูมิใจนะคะว่าขนาดสตาร์บัคจะต้องมาสั่งแก้วกาแฟจากประเทศไทยกันเลยทีเดียว ที่เราเห็นตอนนี้นะคะ ต่างจากตอนกลางวันมากที่มาก็คือแถวยาวแล้วก็คนแน่นร้านเต็มไปหมด แล้วกิจกรรมที่คนมาทำเวลาที่มาสตาร์บัคสาขาแรกแน่นอนว่าต้องซื้อแก้วเป็นที่ระลึก แล้วก็ต้องลองชิมกาแฟของสาขาแรกว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นแบบแก้วที่มีขายเฉพาะที่นี่เท่านั้นนะคะแถวเพื่อให้ง่ายแต่การ <laughs> การดูเขาก็คือใส่อยู่ในกระดาษ
สิบสองบาทเองอ่ะ
ใช่แผ่นเดียว
เอาเมื่อเมื่อกี้เราซื้อตั้งสิบเจ็ดบาท
No อันเมื่อกี้ที่เราเขียนสิบหกค่ะ แต่ว่าอันนี้คือราคาเก่า อันใหม่เนี่ยราคาสิบสี่ เก้าห้าค่ะ ซึ่งแก้วลายเหล่านี้นะคะ มีขายที่นี่ที่เดียวในโลกเท่านั้นจริงๆ Would you like to see the entire store? All right. One, two, three. There we go. I just got half of it, half of it, <laughs> but no problem. <laughs> มันก็ไม่น่าเชื่อที่คนไม่มีแล้วอะ Um, tall caramel latte with whole milk, please. Oops.
And what's your name?
Tam, T A M. Alrighty, thank you. Thank you, you too. แล้วก็เดี๋ยวเราสั่งกาแฟไปแก้วหนึ่งวันนี้ก็กินกาแฟไปแล้วเลยเลยสั่งเป็น tall caramel latte แก้วเล็ก เพื่อจะได้ชื่อว่าได้มาลองชิมกาแฟสาขาแรกเลยตื่นเต้น <laughs> That's me. Thank you.
แล้วก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์นะ ที่อื่นเขาจะเป็นแบบเป็นสติกเกอร์แล้วมาปะข้างแก้วแล้ว แต่ที่นี่คือใช้ sleeve ค่ะ แล้วก็เขียนว่าในนี้เป็น tall whole milk latte ใส่ซีรัปที่เป็นคาราเมล อันเนี้ยเมื่อก่อนสตาร์บัคประมาณสักห้าหกปีที่แล้วเป็นอย่างนี้ทุกสาขา เดี๋ยวไม่ก็เขียนบนแก้วไปอะไรเงี้ย เออ แต่นี้คือเขาอยากจะคงความเป็น original ไว้ ก็ดีนะ ตื่นเต้น เก๋ เก๋ดี ร้อนยังกินไม่ได้ <laughs> ยังกินไม่ได้ร้อนเกินไป
Touristy porn. It's actually a pretty cool story. <laughs> Touristy porn.
<laughs>